ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะน้าจอยสุดยอดอีหลีฝันเมื่อวันศุกร์นะคะ เข่าทั้ง4 5เข่าทั้ง6 2 2 6เลขเล่าแตกสองน้อย เลยนะคะแล้วก็ มื้อนี้น้องคาดกับฝันนะคะน้องคาดฝันว่าปู่ขาวมาบอกเลข3ตัวหางเดียวนะคะ ยืนบอกอยู่หน้าบ้านนะคะสำหรับเลขหน้าจอยโตใดที่ยังบ่ทันออกลาวหรือไทยนะคะเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ นี่มาตามหาน้าจอยขอไปหาเจ้าอยู่ป่าอ้อยพุ่นนะ คนงานว่าเจ้าเข้าบ้านแล้วได้กลับมาใหม่ มื้อวันจันทร์เนาะน้อง
แม่นค่ะ
วันศุกร์น้องนุ่นเนาะ
วันศุกร์
วันศุกร์ที่นนทิยามาตามน้าจอยอยู่ป่าอ้อยน้าจอยฝันว่าแม่ตายแล้วเขาเจ้าเอิ้นไปแบกเอาศพแม่เนาะ แม่น้าจอยอายุ44อยู่ฝาโลงอะขึ้นให้สี่หาอยู่ข้างโลงศพเนาะ แล้วก็แบกศพแม่มาบ้านบ้านเลขที่26พี่น้อง เลขลาววันศุกร์ออก145วันจันทร์ที่ผ่านมาเลขออก อิหยัง
62กับ26เนาะตัวเดียวเลย
เลขข้างบนออก62ข้างล่างออก26ป้าน้าจอยลาวออก2งวดซ้อน เข่าหมดเลยเข่าตรงๆซ้ำ
ยังว่าฝันคลิปเดียวออกลาวสองต่อเลย
แล้วก็มี FC ถือเด้หมู่บ้านนี่เพิ่นบอกว่าเลขน้าจอยเพิ่นสินำทุกโต
<laughs> แม่นค่ะ เหลือ30เนาะค่ะกับ2538กับพศ
เพิ่นว่าเพิ่นสิตามทุกวันทุก
เหลืออายุกับพศน้าจอย
ที่ว่าลาวมันออกจันทร์พุธศุกร์เพิ่นว่าเพิ่นสิตามแล้วก็สิตามไทยอีก เพิ่นว่าเพิ่นโชคดีเด้อเมื่อคืนนี่ถูกทั้งบนทั้งล่าง คุณป้าสมหมายฝากให้น้าจอยถูกกับน้าจอย45เลขลาว200คุณทองแหวนฝากให้น้าจอยถูก45 200น้องนุ่นอ่านสิ
คุณกฎชพรพันธ์
แต่ว่าซื้อเลนเพิ่นอ่ะ
1,000
อันนี้
พี่คึกกับพี่นักเกาหลี
อยู่เกาหลีฝากมาให้1,000เพิ่นฝากมานำกันร่วมกันเป็น1,000 บาทเพิ่นถูก2662ถูกทั้งบนทั้งล่างรวมทั้งหมดทั้งมวล1,400 บาทนะคะ
อือ
ฝันบ่มาเนี่ย
มีแต่อ้ายฝัน
มีตาน้องคาดฝัน
นี่เป็นแนวทางน้องคาด
FC ถามว่าน้องคาด บ่สบายหายไป
หายแล้วครับ
หา100%บ่นี่เจ็บคอบ่นี่
บ่ครับ
ท่านแม่ทัพ โอ้ยมันเกิดสงครามอีกแล้ว ป้า ท่านแม่ทัพเกิดสงครามอีกแล้วอ้าวบ่เว้านอกเรื่องแล้ว เมื่อใดเราสิได้ไปตัดผมเนี่ย บอกเลขให้ถือเด้อ FC ฝากเงินมาสิได้ไปตัดผมรอๆ
ครับ
ผมยาวแล้วเดี๋ยวคุณครูสิว่า ฝันจังไดลูกฝันจังได
เพิ่นว่าปู่ขาวมาบอกเลยครับ
ปู่ขาวมาบอกเลข
ฝันว่าปู่ขาวมาบอกเลข
ครับ
ฝันมื้อใดลูก
หมู่บ้านนี้ครับ
มื้อวานมันบ่แม่นวันพระเด้เนาะ
บ่แม่นค่ะ เพราะว่ามันจะ
น้องคาดฝัน ปู่ขาวมาบอกปู่ว่าจังไดลูก
ปู่ขาวว่า เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นบอกว่า475
475
ครับ
475ซ้ำนี่บ่
ครับ
ในความฝันนี่ปู่ขาวย่างมาบอกซื่อซื่อบ่
ครับ
บ่ได้ว่าหยังเลย
ครับ
บอกเลขซื่อซื่อ
ปู่ขาวมาบอกอยู่หน้าบ้านหรือบอกอยู่ไสลูก
บอกอยู่หน้าบ้านครับ
มันมีงวดหนึ่งเนาะที่ปู่ขาวมาบอกอยู่หน้าบ้านมันก็เข้าเลยเนาะน้าจอยเนาะ475ตัด47
แม่นครับ
45 75โอ้ย FC ข่อยเห็นคลิปนี้คือสิถูกใจเนาะ FC เนาะเพราะว่า ตรงประเด็นเลย รู้สึกว่าหลายคันหลายคนซื้อไว้75บักหลายหนึ่ง สลากกินแบ่งแถวบ้านข่อยบ่มีขายแล้วตอนนี้ บ่มีรางมันบ่ลูก
ครับ
ปู่ว่าจั่งใดปู่บอกให้ซื้อหลายๆ
บ่ครับ
มีแต่บอกว่าจั่งใดลูก
นี่ก็เพิ่นย่างมาเพิ่นก็บอกว่า475 แล้วเพิ่นก็ย่างกลับเลย
อืมย่างมาบอก อืม
เว้าส่ำนี้
ครับ
ในความฝันนี่คือเพิ่นมาบอกเลขอยู่ อั่น หน้าบ้านหลังใด จื่อได้บ่ จำได้บ่
จำได้ครับ
บ้านหลังพุ่นเนาะ
หมู่3เลขที่26
มาบอกอยู่หน้าบ้าน
อ๋ออันที่มันออกไปแล้ว
ที่บอกที่น้าจอยแบกศพแม่ไปน่ะเนาะบ้านเลขที่26หมู่3เนาะ ปู่ขาวมายามใดเพิ่นสิบอกอยู่หน้าบ้านเนาะลูกเนาะ
ครับ
พักหลังนี่เลขน้องแทนบ่เข้าสงสัยปู่รู้เด้ว่าเลขหลานบ่เข้าแล้วบ่มีเงิน กลับมาบอกปู่ปู่กลับมาบอกน้องคาดแล้ว ให้น้องคาดให้น้องแทนให้แม่จอยให้พ่อบ้านแม่จอยเลขเขาเด้อปู่เด้อบ่เข้าลูกหลานลำบากไปตัดอ้อยมัดละ2 บาทปู่เอ้ยตัดเหมือนมือเหมือนเว้นยังบ่ได้พ่อลอยมัดเลย นะคะน้าจอย เอาน้องนุ่นเขียนเสร็จยัง
แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เขียนตัวใหญ่ใหญ่
น้องนุ่นบอกเขียนตัวใหญ่ๆอ้าว น้าจอยบ่ทันฝันน้าจอยฝันแล้ว แต่ว่าแนวทางของน้าจอยสามารถตามได้ทั้งรัฐบาลไทยสามารถตามได้ลาวทุกมื้อจันทร์พุธศุกร์นะคะ แนวทางของน้าจอย แต่ว่ามื้อนี้น้องคาดฝันว่าปู่ขาวมาบอกเลข3ตัวหางเดียวคือ475นะคะเฮาตัดให้47 45 75นะคะ น้องคาดเป็นผู้ฝันนี่น้องคาดมักตัวใดลูก
มัก75
อืมมัก
น้องคาดบอกว่ามัก75เน้น75มัก
เลข75มันเป็นหยังเหรอมันคือดังคักแท้
แม่นบ่
มันเป็นเลขพ่อลุงขายซาลาเปาเนาะเพิ่นเขามาสี่งวดหางวดซ้อนแล้วเพิ่นให้มาเป็นลาง
อ๋อ 5775บ่
อืม
มันหาหยังล่ะ55 56 57 58เน้น57 เลขเพิ่นเขาจะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งบ่มีขายแล้วในอำเภอเฮาบ่มีแล้วบ่รู้ว่าทางอื่นสิมีบ่มีส่ำนี้เนาะเราโค้งสุดท้ายสิมาตามอยู่เด้อเพื่อน้องคาดฝัน3ตัวแดงจึ่งครึ่งหรือปู่กลับมาบอกเลขล่างสินะเพื่อเพิ่นมาบอก2ตัวใกล้ๆมื้อนั้น
ว่าอยู่
เดี๋ยวป้าสิมาสัมภาษณ์อีก เพื่อแม่จอยฝันก็จังมาเข้ากล้องนำกันเนาะสรุปว่ามื้อนี้มาแบ่งปัน FC คือ3ตัวหางเดียวแนวทางของน้องคาดไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะ FC นะคะเลข3ตัวหางเดียว475เฮาตัดให้แล้ว47 45 75ส่วนตัวน้องคาดบอกว่ามักชอบส่วนตัวเพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก75นะคะ ไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแต่ว่าแนวทางของเพิ่นไปได้ทั้งไทยทั้งลาว
แล้วเราสิย้ำเลขน้าจอยนำบ่ที่มันทันได้ออกบ่ค่ะ
ตัวที่ยังไม่ออก
ย้ำให้ FC บ่เพื่อเพิ่นตามนะคะ
ที่บ้านออก
แม่นค่ะ
มี44กับ30แต่ว่ามันออกไทยได้เด้อพี่น้อง
ถ้า 38ก็ทันได้ออกเด้อค่ะเลขพ.ศ.น้าจอยแม่นๆๆค่ะ
พ่อสอนะจอย 38 ยังมันออกนะคะตามได้นะคะแนวทางของนาจอย เพราะว่าเพิ่นว่านอนไปแบกน้ำเหลืองเนาะ
แม่แบกศพแม่มีแต่อันน้ำแบบน้ำหนองน้ำเลือดแม่อาบตัวเบิด
แม่น มันดอกแต่ว่าอั่นแบก
นาจอยอายุ 30เนาะเพราะว่าอายุแม่น่ะจอยออกแล้ว45ก็เหลือ44แต่ว่าอายุน่ะจอย30แล้วพ่อสอเกิดน่ะจอย38ยังบ่ทันออกนะ
ค่ะ แม่นค่ะ
คะมันก็เหลืออยู่แค่นี้นะคะ สามารถตามไทยได้นะคะ ตามไทยตามลาวจันทร์พุธศุกร์ได้นะคะ45ออกแล้ว26 62 ออกแล้ว
เหลือ 44อายุเนาะค่ะกับอายุน้าจอยเป็น30แล้วก็เลขพ.ศ.น้าจอย2538เนาะค่ะที่ทันได้ออก
เหลือ นะคะ
บ่แน่นะคะอาจจะออกลาวนะคะเลขที่เหลือ
แล้วก็น้องคาดนี่ก็ตามได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะขอบคุณนะจอย
แม่นค่ะ
ขอบใจน้องคาดที่แบ่งปัน FC นะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยกับน้องคาดนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้อเพิ่นจะได้ฝากค่าตัดผมมาให้
จั่งได้ตัดผม
สิได้ตัดผมหล่อๆนะคะ ขนาดผมบ่ตัดยังหล่อเลยพี่น้อง <laughs> เว้าหยอกเพิ่น ท่านแม่ทัพเพิ่นก็ยิ้มดีดีขอบคุณน้าจอยนะคะ ให้ FC สวัสดีในทางของน้าจอย